สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพอครับช่อง Chai Channel อีกตามเคยครับผมครับหมวยลี่ครับผม
จ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้เหมือนดีกับปอใช้ค่ะพี่น้องมาย่างชมบรรยากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมบรรยากาศเย็นๆครับผม
ข้างๆมื้อนี้ก็มีแต่เปลือกหอยจ้ะพี่น้องเนี่ย เต็มรอบๆเลยเบิ่ง
ครับผม
นี่
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวใช้จะพาพี่น้องชมบรรยากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมติดตามบอใช้กับหมวยลี่ไปเลยครับผมเดี๋ยวบอใช้ดิภาพน้องชมบริเวณรอบๆนี่มีร้านกาแฟพร้อมครับผม
จ้าบ่ต้องไปไสไกลเนาะบ่าวใช้เนาะอยู่ใกล้ๆ
ครับผมอยู่หน้าดีนี่เองครับผมติดตามบอใช้ไปเลยครับผม
จ้า จ้า ไปเฮา
พี่น้องเมื่อ
พี่น้องมึงตัวเคยไหมสวยปะ
งามบ่พี่น้อง
ไปเพิ่นจะย่างเขาเออ
ครับผม
ไปเมื่อดีจะพาพี่น้องไปตู้กันนี่
ยังหาชมวิวครับ
นี่เพิ่นอันนี้ที่ใช้เพิ่นเอาไม้ไผ่เฮ็ดเอาได้นี่บ่ใช้นี่
อืม
ข้างๆเฮา
ครับผม
ดูไหน เฮ็ด
ครับผมขายเคฟบ่
นี่แท้
เคฟครับผม
ต้นชมกับอ่ะบอกหมูปังว่า
ครับ อันนี้ก็ที่เป็นร้านขายน้ำครับผม
ใช่เหรอ
ร้านขายน้ำครับผม
เดินไปบ่าวชัยเดินไป
ครับผม ตามมาใช้กับเหมือนหลีไปเลยครับผม
ย่างเลาะ
บรรยากาศงามงามพี่น้องนี่
อันนี้มันประมาณบ่ายเนี่ยเนาะ
ครับผม
ถ้าค่ำมันจะเย็นนะบ่ใช่เนาะ
ขันช่วงแรงๆนี่งามอีหลีครับผม เออ <laughs> เหมือนหลีแนะนำให้พี่น้องเบิ่งในอย่างนี้
อันนี้นะคะ อันนี้ไม่จะเอิญพักปังแล้วจ้ะ
ผักปัง อันนี้ผักปังครับผมผักปังแหล่ครับผม
พี่น้องพักปัง เออพักปัง
ผักปังสี
เสียม่วงๆ
แหล่ เอาไปแกงใส่บักหอยขมได้ครับผม ใส่บักหอยบ้านเฮาน่ะ
ผักปัง
ครับผม
แต่นี่อันนี้
ว่า ทางพุ่นนี่เป็นทุ่งนาเลยครับผมพูนทุ่งนาบรรยากาศร่มรื่นนี่น้ำเหมือนหลีเนาะ
จ้า
เหมือนหลีนี่อย่างนี่หน่วยอย่างนี่
บ่ฮู้จ้านี่
อันนี้มีบักทั่วพร้อมครับผม
ทั่วอีหยังเขาจะเอิ้นก็บ่รู้นี่
เพิ่น
คุณนายตื่นสายปลูกใส่
ครับผมเพิ่นที่ปลูกใส่ ใส่ไม้ไผ่ครับผม
แต่ไม้ไผ่
แล้วก็มีหน่วยของอหยังก็นี่ เหมือนหลี
ถั่วแปบว่ะเออถั่วแปบ
บ่แม่น อีหยังนี่
อุ้ย ดอกอัญชัน
<laughs> ดอกอัญชันครับผมมีหน่วยอัญชันพร้อม
ไม่กัน ดอกอัญชันอันนี้เป็นเห็นยัง
นี่ครับผม
พอใช่ไหม เออ
นี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ทั้งผีเหมือนนี่ ข้างหลังบ่าวชัยครับพูดอยู่ตรงหน้าเลยครับผม
ตรงนั้นเป็นปลาใหม่
ครับนี่หน่วยอย่างนี่เหมือนลี่
สระโคก
นี่ อะไรนะ
ลูกสระโคก
สโลโคกบ่ มีหน่วยสโลโคกพร้อมครับผม
มีสระโคก
ครับมีรูปปั้นควายพร้อม
ช้างก็มีนะคะ
มีสร้างพร้อมครับผม มีน้องช้างด้วยครับ
นี่หมวยดีกำลังเห็นดอกอันนี้แม่ไต้น้อย ไต้น้อยหลายหลายเบาใช่นี่ตอนหมวยดี เบาใช่นี่แม่ ดอกอันนี้แม่
ไหน มือนี่ดอกอีหยังนี่
นี่แม่ก็ โอ้โหนี่ไต้น้อยไต้น้อยหมวยดีเห็นนี่เอามาท่าหนาแม่ตะกี้แม่พี่น้องเนี่ย
เออ ดอกอีหยังนี่พี่น้อง
พี่น้องตะกี้หมวยดีเอาดอกอันนี้แหละเอามาท่าหนาไต้น้อย
รู้ว่าต้นนี้หยังบอกเหมือนลีเนี่ยได้ครับเหมือนลีบ่รู้จักแต่เหมือนลีเอามาเล่นได้หน่อยครับผม
ต้นนี้ยัง เอามาเอาที่เอามาท่าหนา
นี่ครับผม
ให้มันแดงกันนะ คิดเห็นได้น้อยนี่
ครับมีทุกอย่างเลยครับผม แล้วนี่ต้นหยังนี่ชุบอันนี้
ต้นเผือกมา
เผือกบอกพี่น้อง นี่ต้นเผือกต้นโอ้งามอีหลี สุดยอดอีหลีครับผม ไอ้ต้นกล้วยไม้ก็งามอีหลีพี่น้องเดี๋ยวบ่าวใช้ให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวใช้ให้พี่น้องเบิ่ง กล้วยไม้งามอีหลีพี่น้อง งามบ่
ใช่เป็นป่าปะ
นี่มานั่งพร้อม ตอนนี้บ่าวใช้กำลังนั่งอยู่ เหมือนลีมานั่งนี่ข้าวหนึ่ง
นั่นมีป่าให้อาหารให้ป่าน้ำ
เจ้เดี๋ยวเขาเอาไปอาหารให้ปลา
น่าจะขาดไหมเนี่ย
มันกี่ขาบบ่
บอมาขาด นี่อันเอาอาหารให้ป่าน้ำเหมือน
ลมลื่นนี่ดีพี่น้อง ไปพาพี่น้องเบิ่งทางไหนต่อหลายอีหลี
นี่เราใช้ที่ นี่อาหารให้ป่าน้ำ นี่เห็นนะ
มีปลาพร้อมพี่น้อง ปลาหลายหลายพี่น้องปลาสวายกับนี้
พอใช่เนี่ยมาเนี่ย
เมื่อลีมาหนีก่อนเรียกเมื่อลี เธอมาบอกพี่น้องก่อนว่าตอนนี้ยังนี่
นี่
ครับพี่น้อง เนาะ
ที่ป่าจีนมองอยู่ของเฮ็ดงานเนาะ
อยากให้พี่น้องมาเที่ยวมาเบิงมาชมกันนะครับผมบ่อนนี่มันหลายอีหลีมีทั้งน้ำตกมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแบบ หลายอีหลีปราจีนครับผม
ไปถ้ายางไปมุมเหมือนไปงาม
ปาเดี๋ยวตามบ่าวชัยกับหมวยลี่ไปเบิงอีกครับผมมีหลายอีหลีที่บ่าวชัยกับหมวยลี่อยากให้พี่น้องเบิงคือกันครับผม งามอีหลีครับผม ตามหมวยลี่ไปเลยครับผม จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ก็สิมีธงหน้าพร้อมบรรยากาศเย็นสบายครับผม ไปตามหมวยลี่ไปเลยครับผม ดอกไม้ก็มีหลายๆชนิดครับผม เดี๋ยวหมวยลี่พาพี่น้องขึ้น ไปชมข้างบนครับผมเดี๋ยวถามว่าใช่นะ
บิน
นี่ครับผมเดี๋ยวว่าใช่กับหมวยลี่กับสิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนพูนครับ ถ้าสีงามขนาดไหนครับผม
โอ้ยเย็น โอ้ยพี่น้องเพิ่นให้ มองพี่ช่องตรงนี้ได้เนี่ย
นี่ครับผม
นั่งเถียงหน้าเฮาที่นึง
นั่ง อยู่ทั้งเถียงหน้าครับ
คือเถียงหน้าเลยพี่น้องเนี่ยดีเย็น ปลาเฮาไปก็พาพี่น้องยาง
ครับเดี๋ยวภาพไปเบิ้งทั้งฝุ่นอีกครับผม วันนี้มันย้อนแสงอาจจะมืดจังน้อยครับผม
ว่าเป็น ปักเป็ด
พี่เหมือนนี่มันอยู่นี่พี่น้องเบิ้งเนี่ย
เย็นสบายพี่น้อง
บรรยากาศเย็นสบายด้วยพี่น้อง
เย็นเนาะมาที่เนาะ เบิ่ง
ครับผม
ได้ไทยไหมเนี่ย
นี่เบิ้งเหมือนลีครับผม ข้างหลังเหมือนลีก็ดีบรรยากาศดีดี
พอเห็น เย็น
เขาคือบรรยากาศดีแท้เนาะเหมือนดีเนาะ มีรูปปั้นเป็ดหน่อยพร้อมครับผม รูปปั้นเป็ดหน่อยน่ารักน่ารัก ครับผม มีไหพร้อม ปั่นไก่พร้อม
นี่เด้อ
มีนกอินทรีพร้อม
นี่เด้อข้างหลังไว้ดี นี่
ข้างหลังมวยลีก็เป็นลักษณะนี้
เบิ่งข้างหลังไว้ดีพี่น้อง เห็นนะให้ดังเห็นนะ ว่าบ้านหางจระเข้บ้างใช่ไหม
ว่านหางจระเข้พี่น้อง ว่านหางจระเข้ นี่ว่านหางจระเข้เลยพี่น้อง นี่บ่าวใช้สิมาเบิงภาพพี่น้องมาเบิงทางนี้ครับผม
เดี๋ยวมวยรีซื้อเดี๋ยวกันนะ
นี่ครับผม ข้างหน้าพุ่นก็จะเป็นธงหน้าครับผมเป็นน้ำเป็นถนนครับผม ก็สิมีร้านกาแฟครับผมหลากหลายครับผม มีไส้ไงพร้อมพี่น้อง ครับผม บรรยากาศหลายๆอย่างครับผม งดงามดี
เสียงเพลงพี่น้อง
พี่น้องบรรยากาศดีดีครับผม
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
ข้างหลังบ่าวใช้มีปลานี่พ่อ
ป่าอย่างนี้อุ้ยนี่อุ้ยน้ำเต็มแล้วจ้ะ
ปลาอย่างนี้
เป็นป่าแท้เต้าเรามาแห่ง
น้ำ ปลาแท้ได้พี่น้องปลาปลากระเป้า
เออนี่ เป็นป่าแท้ได้บ่ใช่
ครับผม มีร้านกาแฟพร้อมพี่น้อง
อันนี้ มันตากแห้งมันได้เป็นสีพี่น้องเนี่ยน้ำเต็มอ่ะ
มีหมวกเดี๋ยวลองใส่พร้อม เดี๋ยวบ่าวใช้สีลองใส่แบบเวียดนามมา
เอานี่ พี่น้อง หมอใจต้องเห็นสิพี่น้องเห็นปะอุ้ยเขาเป็นคนยังกะเมืองเวียดนาม
เนี่ย เวียดนาม
เวียดนามเออหมอใจก็ใส่คือแท้ จิ้วจิ้วจิ้ว
นี่ฮาว
หมอใจเดี๋ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ใจเจียบ่ไอ้นี่
พี่น้องเนี่ยนี่หมวกให้ใส่น้ำอุ้ยบอใช่ต้องใส่หมวก
เหมือนเลียงคือครับ
บอใช่ใส่หมวกตัวนี้มั้งเด้อพี่น้อง
ใช่
เออใส่
คือคนเวียดนามนะพี่น้อง
เออบอใช่ใส่ ตัวละ เอาก็ใส่คือแท้บอใช่เพิ่งเหมยดิ คนจีนเขาใส่สิล่ะพี่น้อง
เวียดนามในหมวกเวียดนาม
หมวก ดีไม่เหมยดีใส่ร่องเมืองขนาดอันคือบอใช่อ่ะ
เอาเหมือนหลีต้องใส่มัน
ใส่ มึงนะ บอใช้ใส่ตัวเนี้ย บื้อพี่น้องมึงแนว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 
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศเย็นดีเนาะ
ปลาปลากระเป้าพร้อมพี่น้องตัวมันใหญ่ได้พี่น้องนี่ ตัวใหญ่ก็หัวหมวยหลีได้พี่น้อง ปลาปลากระเป้า เดี๋ยวบอใช่พี่น้องก็มือปลาปลากระเป้าได้
เออเบิ่งไกลๆ
พี่น้อง ปลาปลากระเป้าได้พี่น้อง ของแท้ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอาไว้ ตามไว้เนี่ยพี่น้อง
เบิ่งหนามเต็มเลยบ่ใช่เบิ่ง
เพิ่นเอามาตามไว้อ่ะพี่น้อง น้ำ
น้ำปัก
ครับผม
น้ำปักของเรา เอาบ่ใช่อาหารไปทางนั้นนะ น้ำปัก เอาหมวกไม่หมวยดีแม่หมวยดีจะปิดคลิปตอนใส่หมวกน้ำความ
ไม่ได้ปิดชิปตอนใส่หมวกมา
มาบ่ใช่ไหม
โอ้ใช่จะใส่หมวกนี่เห็นป่ะ
พี่น้องมึง
อ่า
นี่
อ่า
เป็นไดพี่
ปิดคลิปตอนใส่หมวก
นะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ เบาใจกับหมวย <laughs> เบาใจกับหมวยลีกันสิขอจบคลิปไปทำนี้เนาะครับผมบรรยากาศดีหลีครับพี่น้อง
หมอจะใส่หมวกตลกตลกเลย
ครับผมบรรยากาศดีดีครับผม
จ้ะ
แต่จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบาใช้กับหมวยหลีเลยนะครับผม เพื่อ เบาใช้กับหมวยหลีก็จะได้ไปหา ถ่ายบรรยากาศดีๆให้พี่น้องในเบิ้ง
จ้ะ
จะได้ติดตามอีกครับผม
เนาะหมอชัย
ก็จะลืมกด กระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดครับ subscribe บ่าวชัยกับหมวยลี่นั่นเลยนะครับผมมา
จ้ะ
บ่าวชัยกับหมวยลี่ สิพาพี่น้องไปบ่อนไหนอีก หรือไปท้ายถ้ำอยู่บ่อนไหนอีกครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวชัยกับหมวยลี่ก็
เนาะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม สวัสดีครับบ๊ายบาย